ดีครับพี่ๆสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 15 นะครับ กันยานะครับ ปี 67 นะครับ วันนี้ผมก็ทำการเช่านะครับ อันนี้พี่เขาเมตตาให้นะครับ พี่ที่นครปฐมนะครับ เมตตานะครับ ให้ผมไปรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นยอดธงนะครับ เป็นพระรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองคำนะครับ หรือจะเป็นพระสังฆจายแบบนี้นะครับ เนื้อทองคำเหมือนกันนะครับ เป็นทองคำหรือเป็นกรอบทองก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบทองก็ได้นะครับ ก็รับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อคูณนะครับ หรือหลวงพ่ออื่นก็ได้นะครับ ที่มีกรอบทองนะครับ แบบนี้ก็รับเช่านะครับ พระปิดตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระปิดตาเนื้อทองคำนะครับ พี่ๆ ถ้าท่านใดมีนะครับ ผมหนึ่งโชคยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ องค์จิ๋วแบบนี้ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ หรือจะเป็นพระราคาไม่แพงนะครับ เช่าหมดครับ นะครับ พี่ๆ ถ้าท่านใดมีนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ พี่ๆ นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ ผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีครับ